อ้าว สวัสดียัง
สวัสดีครับ
อ่าสวัส
พูดสวัสดีด้วย
สวัสดีครับผมในตอน
เอ้ยทำมือด้วย
ครับ สวัสดีครับเราสวัสดีในตอนเช้า นะ วันนี้น้องปุณตื่นแต่เช้าเลย น้องปุณบอกว่าไง บอกว่าจะมาอัดคลิป
ใช่
จะมาอัดคลิปเหรอ อัดคลิปเรื่องอะไรดีวันนี้
คลิปเรื่อง
ฮะเรื่องอะไรดี
ที่คุยกัน
ก็ใช่ไงดีเราจะคุยเรื่องอะไรกันวันนี้ เราจะคุยเรื่องไง เรื่องว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันดีไหม
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านหลายวันแล้วนะ
ก็นั่นไงเราจะไปไหนดีวันนี้
ไม่ไปนะอยู่บ้าน
อยู่บ้านดิ โอ้โหเป็นเด็กอยู่กับบ้านจริงๆ ใช่ป่ะ
ห่วงของเล่นของ ห่วงเลโก้
โอ้เลโก้ ไหนอะเลโก้อยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
เราไปเอามาให้ดูดิ
เอามาเล่นนะไม่ใช่เอามาดู
แหมดันห่วงเลโก้ไหนเอามาโชว์หน่อยโอเค แกะดีๆระวังเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
ปูมากาแฟตรงนี้ ไหนวะ
นั่นน่ะดีไหนล่ะโชว์ตัวไหนโชว์ตัวไหนโชว์ตัวไหนดู ไหนล่ะ โชว์ตัวนี้เหรอตัวนี้เป็นอะไร
ตำรวจ
เป็นตำรวจ อ่ะ
ตัวนี้
นะ ไหนยังไม่เห็นเลย นี่เป็นอะไร
นักดับเพลิง
นักดับเพลิง นักดับเพลิง ไม่เป็นไรอีก
ทหาร
ทหารอีก ไหนดูดิโชว์ให้เห็นนี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ ไหนเล่า
นี่ไง
ก็ต้องดูดิ
นี่ไง
ไหน ทหาร
นักดับเพลิง
นักดับเพลิงอีกอ๋อ
มันมีหลายคนไง
เหรอ
ตำรวจ
ตำรวจอีก
เพราะว่าหนูชอบตำรวจรู้เลยมาสิ
เหรอ
ไอ้ตำรวจผู้หญิง
มีอะไรอีก
ตำรวจนักบิน
ตำรวจนักบินอีก วะ นั่นอะไรอ่ะ
หมวก
ก็ไม่เห็นเลยไหนลองโชว์ให้เห็นชัดๆดิ
หมวกของคนขับมอเตอร์ไซค์ไซ
อืม
ตำรวจ
ใช่เหรอ
นี่ไงตำรวจ
ก็ต้องนู่นเนี่ย
นี่ไงตำรวจ
เนี่ย ตำรวจ
นี่
โอ้ทำไมตำรวจเยอะจัง
เพราะว่าหนูชอบตำรวจ
เหรอโตขึ้นอยากเป็นตำรวจ
ใช่กับทหาร
กับทหาร
ตำรวจ
แล้วตำรวจอีกแล้วโอ้โหอย่าให้หล่น
นี่เห็นไหมตำรวจเยอะเลยลองนับตำรวจดูดิ1 2 3 4 5 6
6
7
7
มี7คนแต่ว่าทหารด้วยไง
เหรอ นี่ทหารเหรอ
ไม่ใช่ทหาร นี่ไงทหาร
อ๋อ อืม ครับทหาร
อาจารย์แฟงอ่ะ
<laughs>
นั่นคืออันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า อาจารย์แฟง
อาจารย์แฟง ใคร
เป็นคนที่กล้าหาญมากคือคนทำอย่างนี้
อ๋อครับครับ
ที่เป็นอันอย่างเงี้ย ที่เขาคนกล้าหาญมากๆ
อืมอืม
หัวเหม่งโจร
โจร
หัวเหม่
หัวเมง
ง
ไหนหัวเมงที่ไหน เหรอ
เด็กพังเด็กพัง
เด็กพังเออ
เด็กพัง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 
อืม
นักดำน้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 ำเปล่า
<laughs>
หัวไม่มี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 หัวไม่มี
ทำไมถึงไม่มีอะลูก
หนูยังไม่ได้ใส่หัวเลยเมื่อวานอะ
แล้วหัวมันอยู่ไหน
เดี๋ยวหนูหาหัวก่อน
เหรอ
นี่ไงนี่ไง
เออ
คนนี้เขาคือช่าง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 
เออมีหัวแล้วมีหัวแล้วไหน เออมีหัวแล้วเมื่อกี้ไม่มีหัวใช่ไหม
ใช่
อืม
เอาไม่ใช่เปล่า
เออ
อีกคนนึง
อืมฮึ
ดับเพลิง
ดับเพลิง
เริ่มเยอะแล้วนะ
นักดับเพลิงก็มีหน้าที่อะไร
ดับไฟ
ดับไฟ
ทหาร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 
อืมทหาร ใช่ป่ะ
ใช่
อืม
คนปกติ นักดับเพลิง
เพลิง
โจร
โจร
ไม่มีขา
ทำไมถึงไม่มี
จะลองหาขาก่อน ขาน่าจะไม่มีนะ ฮัลโหล เอาใครอยากมาใกล้ปู่
หนูจะได้สะดวก
เมื่อกี้ขาเก้าอี้เหยียบหนู
เออ อ้าวเสร็จหรือยัง
ทหาร
เสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จ
เสร็จสิ
ลำนับดับเพลิงเพลิง
อืม
เราปูกินหมดแล้วเหรอ
มาแล้ว ไม่เอาไม่เล่นอยู่
วินมอเตอร์ไซค์ไม่มีมือ
เหรอ
นี่
อ้าวทำไมไม่หามือให้เขาใส่อ่ะ
หนูไม่มีแล้วหนูไม่มีแล้ว หนูชื่ออิกโบมาจากกบูแล้วก็มาจากจี ทางรถไฟทางรถไฟ
พอเราแนะนำจบหรือยัง
จบแล้ว
จบแล้วสวัสดีวันนี้
บายบาย
bye bye นั่งดีๆให้เขาเห็นหน้า bye bye สวัสดี bye bye อุ้ย